ความสำเร็จในเรื่องของการดัดวอลลุ่มภายใน
คะ
สอง ปีทุกคนคือดัดวอลลุ่มเปลี่ยนชีวิตกิ๊กเลยค่ะทุกคนเชื่อไหมว่าการเริ่มต้นเป็นช่างเสริมสวยของกิ๊กอะทุกคนกิ๊กไม่มีต้นทุนเลยค่ะ
งาน
เริ่มต้นจากติดลบค่ะ แต่พอมาจับงานดัดวอลลุ่มค่ะ สามารถตั้งตัวได้ภายใน สอง ปี มีชีวิตนะคะที่ดีขึ้นนะคะ มีรายได้ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามกิ๊กมาโดยตลอด แล้วต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะ ที่คอยสนับสนุนกิ๊กนะคะกิ๊กก็ยังโชคดีมากๆเลยค่ะ
และ
ที่มาเจอผลิตภัณฑ์สามบวกและเชฟวี่ทำให้กิ๊กอะค่ะทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ และสามารถนะคะต่อยอดนะคะ แบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆช่างได้เติบโตไปด้วยกันนะคะ กิ๊กอะค่ะเชื่อว่างานไหนนะคะ ที่ลูกค้าไม่สามารถทำเองที่บ้านได้ งานนั้นนะคะ ลูกค้าจะต้องมาหาเราถึงที่ร้านก็คืองานดัดวอลลุ่มนั่นเองค่ะ คือสีอะลูกค้าเริ่มซื้อสีไปทำกันเองทุกคนบางเคสนะคะ ซื้อน้ำยายืดไปยืดผมกันเอง ลูกค้าอย่าหาทำนะคะ ผมชดเปื่อยมาน่ากลัวมากๆนะคะ ส่วนงานดัดวอลลุ่มลูกค้าไม่สามารถทำเองที่บ้านได้ค่ะ เพื่อนช่างคนไหนนะคะที่อยากนะคะ เรียนรู้เรื่องงานดัดวอลลุ่มก็ทักมาปรึกษาได้เลย ใครที่ซื้อผลิตภัณฑ์กับกิ๊กกิ๊กมีเทคนิควิธีการทำให้สอบถามได้ตลอดเลยนะคะ หรือใครมีปัญหาเรื่องการดัดวอลลุ่มดัดไปแล้วไม่ได้ลอน ดัดไปแล้วไม่ได้ลอนตามโจทย์ที่ลูกค้าต้องการ ก็สามารถทักมาปรึกษาได้เลยค่ะ ใครที่เรียนส่วนตัวนะคะ ก็สามารถนะคะ ทักมาสอบถามได้ตลอดเลย ไม่เข้าใจงานดัดนะคะ หรือว่าไม่เข้าใจอะไรเกี่ยวกับการดัดผมกันนะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะยืดดัดวอลลุ่มที่ร้านนะคะ
การ
เป็นการเป่าแห้งจบงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการไดรีดหนีบหรือม้วนลอนเพิ่มเลยนะคะ กลับบ้านไปลูกค้าดูแลง่ายนะคะ ใครอยากได้เทคนิคดีๆปังๆ ก็ทักมาสอบถามได้เลยค่ะ น้ำยายืดได้ดัดได้ของสามบวกและเชฟวี่นะคะ สามารถยืดผมตรงถาวรได้ สามารถดัดดิจิตอลได้ สามารถใช้เทคนิค Mix and Match ดัดแบบไม่ใช้ความร้อนไม่ใช่การดัดเย็นได้นะคะ อันนี้ก็คือผลงานของน้องฟาร์มนะคะ ผลงานของผู้เรียนลงมือทำเองทุกขั้นตอนเลยค่ะ
ผล
ใครอยากปลดล็อกเรื่องการดัดวอลลุ่มกิ๊กก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ ใครไม่มีประสบการณ์เรื่องงานดัดนะคะ สามารถเรียนได้ไหมเรียนได้เลยนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดัดวอลลุ่ม Korea S Perm นะคะ หรือ Butterfly นะคะ ลอนใหญ่ๆ ลอนโตๆที่ลูกค้ากำลังนิยมนะคะ เป็นทรงที่ทำยากแต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถของเรานะคะทุกคน ใครอยากปลดล็อกเรื่องการดัดก็มาได้เลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ อันนี้ก็สอนเทคนิคการถ่ายภาพและคลิปวิดีโอไปให้ทุกคนที่มาเรียนกับกิ๊กด้วยนะคะ วิธีการใช้แอปวิธีการแต่งภาพนะคะ ถ่ายยังไงให้ลูกค้าสนใจนะคะ จบไปแล้วค่ะคลาสนะคะ วี ไอ พี ผู้เรียนลงมือทำเองทุกขั้นตอน ขอบคุณน้องฟาร์มมากนะคะ